ย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ขายเปลี่ยนงานที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะดีเพราะว่าดวงมันเป็นดวงโยกย้ายไขมันอุดตันเส้นเลือดภายนอกก็ระวังเนี่ยลื่นล้มบาดเจ็บเจ็บข้อเท้าอะไรแบบนี้นะอ่ะประมาณนี้ถ้าคิดจะเลิกกันก็ด่ากันไปเลยเอาให้มันเด็ดขาดเลยแต่ถ้าแบบว่ามันไปไหนไม่ได้อะเราก็ไม่ได้อยากจะเลิกเขาเขาไม่อยากจะเลิก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากหายวับไปไหนหลายเดือนหายไปไหนไมค์เสีย อ่านไม่ได้เลยต้องย้ายที่นั่งเนี่ยอยู่ไมค์ไม่ได้เสียสิก็นี่ก็ใช้ไมค์อันเดิมแต่ว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเขาร้อง เขาคลื่นพลังงานรุนแรง อ่านไม่ได้เลย นี่ก็เลยลองย้ายที่นั่งดู ใช่เราท่านอยากจะเผยแผ่บารมีให้เห็นห้องพระ กว้างๆอ่ะมาดูซิวันเสาร์เป็นยังไงบ้างเมษาปีมังกรทองที่จะถึง ยังไม่ถึงนะไม่ใช่ว่านี่นะปีเขาอะไรนะปีใหม่ไทยมันยังไม่ถึงไงถ้าตามที่เขานับแบบไทยอ่ะเขายังเป็นปีเถาะอยู่ปะ อ่ะวันเสาร์เป็นยังไงบ้างมีใครรอคอยส่งเสียงบอกด้วย
A few moments later.
วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเขาว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ใครที่ทำงาน ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานมีเกณฑ์ลาออกจากงานหาใครอยากจะทำธุรกิจประเภทใหม่หางานใหม่หรือบางคนที่เป็นร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยลองดูซิว่าเราหมดสัญญาไหมเนี่ยมันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอ่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ทำงานเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยบอกให้ดูเรื่องสัญญาเช่าหรือสัญญาอะไรดีถ้าใครเช่าอะนะเขาบอกมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือว่าที่เดิมอาจจะเริ่มไม่ค่อยโอเคขายไม่ดีหรือมันเริ่มซบเซาแล้วก็ลองหาที่ขยับขยายดูนะบอกว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะมันต้องย้ายถึงดีอ่ะมันต้องเปลี่ยนอ่ะถ้าไม่เปลี่ยนสถานที่ลองเปลี่ยนฮวงจุ้ยดูไหมอ่ะลองแบบว่า ลองหาอันนี้มันก็ทำมั่วซั่วไม่ได้นะก็ลองไปปรึกษาซินแสหรืออาจารย์หรือใครที่เราเคารพนับถือ ว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าพอเปลี่ยนปีมาเนี่ยที่เดิมที่มันเคยขายดีหรือมันเคยดีเนี่ยทำไมมันมีปัญหาหรือปกติไม่ทะเลาะกันกับคนในบ้านบริวารทำไมมันถึงทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยลองถามท่านดูซิว่ามันมีอะไรที่พอจะตั้งแก้ฮวงจุ้ยได้บ้างฮวงจุ้ยยุคเก้าที่เขาว่ากันเนี่ยมันจะแก้อะไรดีมันถึงจะดี นั่นแหละลองไปปรึกษาดูเพราะว่าไม่งั้นมันต้องย้ายนะ ย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ขายเปลี่ยนงานที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะดีเพราะว่าดวงมันเป็นดวงโยกย้ายอ่ะ ดวงมันเป็นดวงของการโยกย้ายดวงมันเป็นดวงของเนี่ยใครที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระทบค่อนข้างมากในเดือนเมษาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องต้องคิดอย่างเช่นเรื่องการทำวีซ่าเรื่องนู่นเรื่องนี้หรือใครรอผลวีซ่าอยู่อาจารย์เห็นว่ามันก็จะได้นะมันจะไปได้ด้วยดีเลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องรอเป็นช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปเรื่องของข่าวดีการรอวีซ่าอะไรเงี้ยเราถึงจะรู้เรื่องแต่ว่าเหมือนที่บอกยังไงมันก็ต้องมีเรื่องย้ายปีนี้คนเกิดวันเสาร์ไม่รู้เดือนไหนแหละแต่ว่ามันมีเรื่องของการย้ายที่ย้ายงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนช่องเปลี่ยนรถอะไรแบบเนี้ย มันแล้วก็ระวังเรื่องของการทะเลาะกันกับแฟนทะเลาะกันกับคู่รักทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรด้วยเรื่องการเดินทางบางคนนะแค่ต้องเดินทางไปรับหรือรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทะเลาะกันแล้วหรือบางทีเนี่ยจะซ่อมบ้านคนนี้จะเอาซ่อมแบบนี้คนนี้จะไม่ให้ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันในระหว่างพี่น้องกันเองหรือกับแฟนอย่างเงี้ยคนนึงจะซื้อบ้านที่ตรงนี้อีกคนนึงก็อยากจะซื้อที่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยคือมันจะทะเลาะกันในเรื่องของที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยใครที่ทำงานอสังหาที่ดินก็ถือว่าดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะโดนกดราคาอย่างนี้ละกันค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรที่มันเคยได้เยอะๆหรืออะไรแบบนี้ก็มันจะกลายเป็นว่าโดนกดราคาหน่อยแต่ก็ถือว่าไปได้ด้วยดีเนี่ยใครทำธุรกิจขายบ้านขายที่ดินเนี่ยมันมีเรื่องของการซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไปได้ด้วยดีเช่นกันหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศก็ดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้คนที่เกิดวันเสาร์นะใครทำธุรกิจต่างชาติต่างประเทศหรือว่าใครที่มีเกณฑ์ได้เดินทางเนี่ยมันมีเกณฑ์จะเดินทางไปต่างประเทศในเนี่ยเมษาพฤษภาอะไรประมาณนี้แต่อาจจะได้ไปประเทศที่แบบเหมือนไม่อยากไปอ่ะ แต่ก็จำเป็นต้องไปอย่างเงี้ยก็ไปเหอะไปแล้วเห็นว่าจะได้ออเดอร์ได้อะไรกลับมาก็ทำไประวังเรื่องของเนี่ยทะเลาะกับคนในครอบครัวทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนใกล้ชิดทะเลาะกับลูกน้องใครที่มีลูกน้องเนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องของบริวารที่แบบสร้างปัญหาบริวารพูดจาอะไรที่เราแบบรู้สึกไม่เข้าหูอะไรแบบนี้ก็อดทนใช้สติใช้สมองใช้ปัญญาในการคุยกับเขาบางทีอ่ะเด็กอ่ะหรือคนที่เป็นลูกน้องเราอ่ะบางครั้งอ่ะวุฒิภาวะอะไรเขาอ่ะอาจจะน้อยกว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการใช้ชีวิตประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปโมโหเขาหรืออย่าไปดุด่าว่ากล่าวหรืออย่าไปจะไปโทษอะไรเขาเลยก็ลองคุยกันก่อนลองเจรจากันก่อนลองคุยให้เขาเข้าใจก่อนเพราะว่าบางทีพอเรายืนกันคนละจุดกันคนละความรับผิดชอบคนละสถานะมันมองภาพไม่เหมือนกันมันเข้าใจไม่เหมือนกันการมองโลกของคนอายุ20กับการมองโลกของคนอายุ40 50อ่ะมันมองคนละมุมอ่ะ ลองแชร์กันดีกว่าว่าเขาคิดยังไงเราคิดยังไงแล้วลองดูซิว่ามันพอจะไปด้วยกันได้ไหมบางทีมันอาจจะพอปรับความเข้าใจกันได้ถ้าแบบต่างคนต่างใช้อารมณ์อ่ะมันพังนะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนลูกน้องหรือหาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องงานถือว่าไปด้วยดีนะวันเสาร์เนี่ยเพียงแค่ว่ารอหน่อยละกันหรือว่าอะไรที่คิดว่ามันจะได้อย่าเพิ่งไปมั่นใจจนกว่าเขาเรียกว่าอะไรจนกว่าจะ สมมุติถ้าใครทำงานขายเขาเรียกว่าจนกว่าจะได้ PO อ่ะอย่างนั้นอ่ะจนกว่าจะได้ใบสั่งซื้อมันถึงจะปิดจ็อบเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งชะล่าใจกับอะไรงานไหนที่เราคิดว่าจะได้แล้วลองตามให้ถึงที่สุดเลยลองแบบลองเอาจนกว่าแบบอย่าไปชะล่าใจอย่าไปมั่นใจว่าเขาจะซื้ออ่ะ ลองประกบเขาซะให้เขาออกใบซื้อมาให้ได้แล้วถึงจะปิดจ็อบ เนี่ยมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดท่องเที่ยวมั้งสงกรานต์หลายวันที่เป็นแบบนี้ครอบครัวก็ถือว่าดีเนี่ยมีเกณฑ์ได้บ้านนะปีนี้2567เนี่ยบอกแล้วเรื่องอสังหาดีจะซื้อจะขายก็สมหวังเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลดสเปคลงมาหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็ใครที่เนี่ยที่เห็นปัญหาก็จะเป็นเรื่องบริวารแค่นั้นแหละระวังเรื่องคำพูดคำจานี้เราก็พอจะระวังได้เนาะอย่าใจร้อนมากวางแผนให้ดีเรื่องของสุขภาพระวังโรคหัวใจใครที่เป็นโรคหัวใจเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดอะไรแบบนี้เลือดอะไรนะไม่ใช่เลือดลมความดันความดันก็จะมีปัญหารวมถึงนิ้วเท้าระวังบาดเจ็บระวังลื่นล้ม อันนี้แบบอย่างเบาเนาะถ้าภายในก็เนี่ยหัวใจ ทางเดินหายใจเส้นเลือดไขมันอุดตันเส้นเลือดภายนอกก็ระวังเนี่ยลื่นล้มบาดเจ็บเจ็บข้อเท้าอะไรแบบนี้นะอ่ะประมาณนี้เรื่องของความรักก็บอกแล้วว่าระวังทะเลาะด้วยวาจาบางทีใช้อารมณ์เราพูดแรงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามพูดให้ดีคนวันเสาร์เนี่ยบางทีเหมือนถ้าไม่พูดก็ไม่พูดพอพูดทีทิ่มจึกเลยแบบว่าเจ็บอ่ะเอาให้เจ็บพูดไปก็พูดให้มันเจ็บอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะแต่แบบขอให้พูดอะไรก็ได้ให้อีกฝ่ายมันเจ็บอ่ะ <laughs> เราก็เจ้าคิดเจ้าแค้นนั่นแหละก็ระวังเรื่องของการพูดอะไรนะทำให้คนรักเราหรือคนที่อยู่ในความอยู่กับเราอยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยฟังแล้วเขาน้อยอกน้อยใจแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรถือว่าไปได้ด้วยดีส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้เขาบอกว่ามันเป็นเงินหมุนหาได้จ่ายออกหาได้จ่ายออกหรือว่าบางคนมีเรื่องของต้องรีโนเวทบ้านรีไฟแนนซ์บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนจะได้เงินมาจากบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยของตัวเองมาเป็นการใช้จ่ายก่อนหรือว่าเอามาเป็นเงินหมุนก่อนช่วงนี้เงินจะเป็นเงินหมุนแต่ก็มันก็จะดีขึ้นช่วงในช่วงปลายเดือนแล้วกันแต่เหมือนที่บอกอย่าคาดหวังอะไรให้มากไม่มีอะไร 100% ต้องตามไม่ถึงที่สุดต้องประกบให้แน่ใจก่อนมันถึงจะเป็นของเราที่แท้จริง ประมาณนี้โชคลาภเหรอบ้านเลขที่ลองซื้อดูบ้านเลขที่ของเราแล้วก็มีข่าวดีอย่างหนึ่งเรื่องบุตรหลานบริวารใครมีวันเสาร์เนี่ยลูกหลานบริวารสอบอะไรเงี้ยเขาว่าจะมีข่าวดีเข้าบ้านนะเช่นอาจจะสอบติดในที่ที่เขาอยากสอบอยากติดอะไรอย่างนี้นะ ความรักคนโสดก็กำลังจะมีคู่แต่ให้ระวังให้ดีว่าคนที่มาเป็นคู่เราอ่ะมันเป็นคู่คนอื่นด้วยไหมไอ้โลกที่2ที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยรักเราด้วยแต่ก็รักคนอื่นด้วยเนี่ยคนโสดระวังไปยุ่งพัวพันกับอยู่ดีๆได้เป็นมือที่3ชาวบ้านเฉยเลย เอาให้เขาเลิกกันให้เด็ดขาดก่อนเด้ออ่ะคนมีคู่ก็เหมือนที่บอกปรับตัวเข้าหากันระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องอารมณ์อารมณ์แปรปรวนเลือดจะไปลมจะมาตีกันและ เนี่ยทะเลาะกันด้วยเรื่องของความไม่เข้าใจทะเลาะกันด้วยเรื่องของอารมณ์คำพูดทำให้ทิ่มแทงทะเลาะกันแค่นั้นเอง ถ้าไม่คิดจะเลิกกันก็อย่าไปทะเลาะกันเลยมันแบบบั่นทอนอ่ะเข้าใจปะ แบบถ้ายังคิดว่าแบบไม่ได้อยากเลิกกันยังอยู่กับคนนี้อยู่อ่ะเราก็อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างความขุ่นเคืองหรืออะไรเลยอะไรขอโทษได้ก็ขอโทษเถอะเพราะว่าไม่ได้กะจะเลิกกับเขาอยู่แล้วอะมันทะเลาะกันไปทำไมอะทะเลาะกันไปมันก็ยังต้องอยู่ด้วยกันทะเลาะยังไงก็คือคนนี้ก็ยังเป็นแฟนเราทะเลาะยังไงก็คือเป็นคู่ของเราอย่างเงี้ยแต่แบบเราจะพูดทำไมให้เขาเสียใจเราจะไปพูดทำไมให้เรารู้สึกชนะแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาอาจารย์มองว่าถ้าคิดจะเลิกกันก็ด่ากันไปเลยเอาให้มันเด็ดขาดเลยแต่ถ้าแบบว่ามันไปไหนไม่ได้อะเราก็ไม่ได้อยากจะเลิกเขาเขาไม่ได้อยากจะเลิกกับเราทำอะไรให้มันแบบดีไว้ดีกว่า ใช่ไหมไม่งั้นมันก็เจอหน้ากันก็โอ๊ย เบื่อเหลือเกินแต่ก็ไม่ได้ไปไหนงง <laughs> อ่ะมาวันเสาร์จะไหว้อะไรดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะถึงจะดีกับดวงชะตาตัวเอง เขาบอกว่าวันเสาร์อย่าคิดเยอะนะหมายความว่าดูอันนั่นก็อยากไหว้อันนั่นดูอันนี้ก็อยากไหว้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็โฟกัสในสิ่งที่ควรจะโฟกัสหรือว่าไหว้องค์ใดองค์หนึ่งอยู่แล้วก็ไหว้ท่านไปเถอะอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่แบบว่า รายการนั้นก็เขาบอกให้ไปไหว้อันนี้รายการนี้บอกให้ไปไหว้อันนั้นอะไรเงี้ยบางทีเราจะหลุดจากสิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวเพราะฉะนั้นนะให้หาจุดยึดเหนี่ยวซะ ถามว่าทำอะไรดีเดือนนี้ลงนะหน้าทองดีใครมีครูบาอาจารย์ก็ไปลงนะหน้าทองกับครูบาอาจารย์ตัวเองอย่าไปมั่วซั่วเด้อไปที่ที่เคยไปนะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีครูบาอาจารย์ก็อาบน้ำมนต์ก็ได้เอาน้ำมนต์จากวัดมาอาบเองที่หน้าบ้านอาบเองที่กลางแจ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันหรือใครไม่สะดวกอาบในบ้านแหละไม่เป็นไร แล้วก็ เดือนเมษาเนี่ยใครที่คิดจะขายบ้านขายที่ขายทางแนะนำให้จุดธูป16 ดอกบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของที่เจ้าของทางอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะดีขึ้นหรือว่าเนี่ยเดือนเมษาใครที่สะดวกก็ตั้งโต๊ะไหว้เจ้าที่ที่หน้าบ้าน ก็จะกลับร้ายกลายไปเป็นดีหนักกลายไปเป็นดาวเป็นเบาสิสิ่งใดที่เราอยากได้อยากมีก็ขอให้สมหวังอ่ะประมาณนี้ก็หวังว่าเดือนหน้าก็จะได้กลับมาอ่านคลิปให้คนเกิดวันเสาร์แล้วก็ทุกๆวันเหมือนเดิมจะพยายามนะบอกแล้วว่าที่ผ่านมาคืออยากอ่านให้แต่ไมค์มันช็อตจริงๆไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยต้องเปลี่ยนที่นั่งอะแปลกตาไปเลยเห็นไหมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะไม่ใช่คนแค่เกิดวันเสาร์อย่างเดียวเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยว่า ปีใหม่แล้วเปลี่ยนปีใหม่แป๊บๆนึงผ่านมาจะ4 เดือนแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีสติแล้วก็ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องที่มุ่งหวังขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวา